ใครส่งอะไรมาให้เนาะ อืม หนึ่งโปร บูมน้อยร้อยเอ็ด จากคุณสันค่ะ พี่สันของค่อยค่ะ เบย พี่สันของค่อยพะนะ สร้างว่าเนาะ ว่าพี่สันของข่อยพะนะ ถ้าเขาสิให้เพิ่นเป็นพี่น้องนำกับบ่จัก หนึ่งโปรค่ะ จากคุณสันนะคะ ส่งถึงป้าจำลองแดนกาสง ยายแกะแล้ว ยายรู้แล้วว่าใครส่งมาให้ ถึงมือคุณยายแล้วเด้อคุณสันเอ้ย คอลลาเจนค่ะ จากคุณสันนะคะ ส่งให้ยายจำลอง ขอบคุณคุณสันด้วยค่ะ ที่ดูแลสุขภาพของคุณยาย ขอให้คุณสันจงมีแต่ความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ประสงค์สิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ ขอให้สมหวัง ทุกๆอย่างทุกๆเรื่อง รวมทั้งการงาน แล้วก็ขอให้มีความสุขทุกวัน อย่าเจ็บและอย่าจน ไปไหนมาไหนก็ขอให้คนรัก ขอให้คนชอบ ศัตรูอย่าได้มาก้ำกายถึงชีวิตเลย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณพระคุณเจ้า จงคุ้มครองคุณสันของค่อยในเด้อ เป็นเจ็บเป็นไข้ก็ให้ปัดเป่าไปไกลๆ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน ขอให้ชีวิตดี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 ทุกวัน ขอให้ประสบผลสำเร็จทำอะไรก็ขอให้ <coughs> อย่าให้มีอุปสรรค ขอให้กล้วยๆค่ะ อย่าลืมดูแลเจ้าของล่ะ อืม มอมาแต่ดูแลคุณยายเจ้าของลืมเด้อ เป็นห่วงหน้าที่เว้ามานี่ก็ได้ คันบ่เป็นห่วงบ่ได้เว้าเด้อ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณ ที่หยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณยาย ขอบคุณมากๆค่ะ ไม่มีคำใดกล่าวต่อไปอีกแล้ว ทั้งประทับใจ ทั้งดีใจ แต่ทั้งเสียใจ ทำไมถึงเสียใจ เสียใจดูแลแต่คนอื่น ตัวเองก็ดูแลมั่งเด้อ ประมาณนี้ค่ะ รักและคิดถึง เคารพคุณสันเสมอมา แล้วก็จะเคารพคุณสันเสมอไป รักและคิดถึงเด้อ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ดูแลคุณยายค่ะ ขอบคุณค่ะ ประทับใจ ตื้นตันใจมากๆค่ะ ที่ดูแลสุขภาพคุณยายนะคะ คุณสัน คุณสันคงเข้าใจยายนะ ที่ยายพูดแบบนี้ เข้าใจ ต้องเข้าใจแท้คุณคุณสันของค่อยไหม ขอบคุณนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะ อย่าลืมดูแลเจ้าของล่ะ ได้ยินและบอก อย่าลืมดูแลตัวเองเด้อ ที่พูดมานี่ก็ได้ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวจะจัดคืนนี้แหละค่ะ ถึงมือยายแล้วขอบคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีทั้งชาตินี้และชาติหน้า เกิดแก่เกิดชั้นใดก็ขอให้เจอกับยายทุกภพทุกชาติไป เด้อคุณสัน มาฟังคอยเว้าในเด้อ ขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้วเด้อ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย